ไม่ตายเอาออกเองครับ
ทำไม
มันไม่โตครับมันเหมือนรากขดอ่ะผมก็เลยขุดออกถ้าไม่ตัดรากขดให้
อ๋อ อ๋ออ๋อเดี๋ยว
รากขดรากขอดนี่นะ
ลากขอดนะคือ
มันขดตรงนี้ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดูกัน
ที่เขา แนะนำให้ตัด
ลากขอด
คนที่ไม่ตัดก็นี่แหละก็จะได้รับ
แล้วมันไม่โตอ่ะ
ผล
อ่ะ
มันไม่แตกไม่อะไรเลยอ่ะ
คือไม่โต
ครับอืม
ก็เป็นประโยชน์สำหรับ
ครับ
ข้อมูลนะ
ครับ อ่ะ
ยังไง
อ่ะ
เนี่ยช่วงเดือนที่ปิดหน้ายางเนี่ย7 วัน
อ๋อ ได้
พื้นที่ของพี่เป็นพื้นที่มีโพแทสเซียมไอ้ ฟอสฟอรัสสูงไง
ฮะ ครับ
ไนโตรเจนน้อยต้องฉีดบ่อยๆหน่อยนะ
ไม่กินแมลงนะ
ผมเอาฝานออกเลย
โอ้มากไป
นะ
อ่า
เอาแค่ฝาในพอ
เราเอาประหยัด
เนี่ยประหยัด
ประหยัดมากฮะโอ้โห
ไม่เป็นอันตรายนะแค่นี้แหละ
แหม ครับ แค่นี้ ไม่อะไรมากมายครับนะ
ผมเห็นฝานออกเลยเนี่ยฝาใหญ่เนี่ย
ดมได้
อ๋อฝาใหญ่แล้วก็
<laughs> ก็ใบหงิก
ใบมัน ใบมันหงิกแล้วใบมันเหลืองไปเลย
ใบเหลืองไปเลย
มันไม่โตอ่ะมันไม่แตก
ไม่โตไม่แตกโอเค อืม ตรงไหนดี ไหน